สวัสดีครับผมซินโดรมในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 158 กันต่อเลย หลังจากนั้นเย่าชิงจีก็ได้นำเทียบเชิญมาให้กับเซียวเหยียนก่อนบอกว่านี่เป็นเทียบเชิญงานพิธีของตระกูลเย่าให้นำไปให้เย่าเฉินซึ่งเมื่อเย่าเฉินได้รับมันต้องรีบเดินทางไปยังตระกูลเย่าอย่างแน่นอน และเมื่อส่งมอบเทียบเชิญให้กับเซียวเหยียนแล้วเย่าชิงจีก็รีบขอตัวแยกไปขึ้นเรือเหาะอีกลำหนึ่งทันที จากนั้นเซียวเหยียนก็ได้บอกลาซุนเอ๋อก่อนจะขึ้นเรือเหาะเพื่อเดินทางออกจากพิภพกู่ และเมื่อเรือเหาะเดินทางมาถึงเมืองกู่เซิงเซียวเหยียนก็พุ่งตัวออกไปจากเมืองเพื่อเดินทางกลับหอดาวตกทันที โดยเซียวเหยียนได้ใช้เวลาเดินทางราว5วันก็เข้าสู่เขตแดนของหอดาวตก ซึ่งเซียวเหยียนพบว่าเมืองบริวารโดยรอบตอนนี้มีผู้แก่งกล้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดในเมืองใหญ่บางแห่งมีผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธประจำการอยู่ ซึ่งน่าจะมาจากบารมีของเย่าเหล่านั่นเอง และเมื่อเซียวเหยียนเดินทางมาถึงหอดาวตกก็พบว่าตอนนี้หอดาวตก คับคั่งไปด้วยผู้แก่งกล้ามากมายซึ่งขุมกำลังน่าจะเหนือล้ำกว่าสำนักเทียนหมิงและสำนักบุปผาอย่างแน่นอน ด้านเย่าเหล่ามาพบว่าเซียวเหยียนกลับมาก็รีบออกมาหาเซียวเหยียนก่อนจะบอกเซียวเหยียนด้วยความประหลาดใจปนยินดีว่า เพียงแค่ครึ่งปีจากระดับเซียนยุทธ5ดาวกลับทะลุถึงเซียนยุทธ8ดาวนับว่าทำได้ไม่เลว ซึ่งคำพูดของเย่าเหล่าก็ถึงกับทำให้เหล่าผู้อาวุโสทุกคนต่างตกตะลึงเป็นอย่างมาก ด้านเซียวเหยียนก็รีบคารวะทักทายเย่าเหล่าก่อนจะถามหาเซียวอีเซียนและเซียนยุทธเทียนหัว ซึ่งเย่าเหล่าก็ได้บอกเซียวเหยียนว่าพวกเซียวอีเซียนได้เร่งเดินทางไปยังจักรวรรดิเจียหม่าเมื่อ3เดือนก่อนเพราะมีปัญหาเกิดขึ้นกับภาคีเหยียน โดยเมื่อ1ปีก่อนในภูมิภาคพายัพจู่ๆพรรคสิงห์ยมโลกก็มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเริ่มรุกรานค่ายสำนักอื่นในภูมิภาคพายัพ ซึ่งจากข่าวกรองที่เจ้าเหล่าได้รับพบว่าตำหนักเจตพูดเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ โดยเป้าหมายก็คือทำสงครามเพื่อเก็บรวบรวมร่างวิญญาณซึ่งจะทำได้ง่ายกว่าการเก็บรวบรวมร่างวิญญาณในทวีปมัชชิมที่กลุ่มอิทธิพลมีพลังเข้มแข็งกว่า ส่วนการที่ตำหนักเจตพูดเร่งรวบรวมร่างวิญญาณไปทำสิ่งใดนั้นเย่าเราไม่อาจทราบได้แต่ต้องไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอน ทำให้ตลอด1ปีที่ผ่านมาภาคีเหยียนได้ถูกพรรคสิงห์ยมโลกรุกรานจนอาณาเขตที่เคยยิ่งใหญ่ติด1ใน3อันดับของภูมิภาคพายัพ ค่อยๆถูกลุกรานจนต้องถอยร่นกลับไปที่จักรวรรดิเจียหมา เมื่อสุเหยียนได้ฟังก็มีสีหน้าเคร่งเครียดและต้องการเดินทางไปยังจักรวรรดิเจียหมาทันที แต่เยาเหล่าได้บอกเซียวเหยียนว่าหากเดินทางด้วยตนเองต้องใช้เวลานานถึง2เดือนดังนั้นเยาเหล่าจึงจะสร้างรูหนอนเพื่อย่นระยะเวลาเดินทางระหว่างนี้ให้เซียวเหยียนพักผ่อนเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อน และการเดินทางไปยังจักรวรรดิเจียหมาครั้งนี้เยาเหล่าจะส่งผู้อาวุโสของหอดาวตกระดับเซียนยุทธ5ดาวขึ้นไปติดตามเซียวเหยียนไปด้วย ส่วนเย่าเหล่าจะรักษาการอยู่ที่หอดาวตก เพื่อป้องกันการลอบจู่โจมของตำหนักเจตพูด ซึ่งหลังจากตกลงแผนการเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนก็นำสารหยกของเย่าชิงจีส่งให้เย่าเหล่า เมื่อเย่าเหล่าเห็นเทียบเชิญงานพิธีตระกูลเย่าก็มีสีหน้าเคร่งขรึมทันที ก่อนจะรีบรับสารหยกมาจากเซียวเหยียนโดยมืออันสั่นเทา หลังจากผ่านไป3วันในที่สุดเจ้าเหล่าก็จะสร้างประตูห้วงอากาศได้สำเร็จ จากนั้นเย่าเหล่าก็ได้ใช้พลังปลุกระดมของมหาปรมาจารย์ปรุงยาเรียกระดมผู้แกร่งกล้าในทวีปมัชชิมรวมเดินทางไปกับเซียวเหยียน โดยต้องเป็นผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธ3ดาวขึ้นไปและทุกคนจะได้รับโอสถระดับ8จำนวน3เม็ดเป็นรางวัลหลังทำภารกิจสำเร็จ และเมื่อผ่านไปอีก3วันเย่าเหล่าก็สามารถรวบรวมผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธ3ดาวขึ้นไปได้ถึง20คน โดยมี3คนที่บรรลุถึงระดับเซียนยุทธ8ดาว โดยที่มีระดับพลังด้อยกว่าเซียวเหยียนอยู่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเมื่อรวมกับผู้อาวุโสของหอดาวตกอีก10คนทำให้ผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธมีมากกว่า30คน ที่ร่วมเดินทางไปกับเซียวเหยียนในครั้งนี้ และเมื่อเซียวเหยียนตกลงแผนการกับเซียนยุทธทั้ง30คนเรียบร้อยแล้ว เซียวเหยียนก็เตรียมเดินทางผ่านรูหนอนทันทีซึ่งเยาเหล่าได้มอบม้วนรูหนอน ที่อัดแน่นไปด้วยพลังแห่งห้วงอากาศให้เซียวเหยียนและบอกว่าเมื่อไปถึงเจียมาให้หาสถานที่ปลอดภัยแล้วกางมันออกก็จะกลายเป็นอุโมงค์รูหนอนที่เชื่อมต่อระหว่างจักรวรรดิเจียมากับหอดาวตกอย่างถาวร โดยเยาเหล่าได้ส่งพวกของเซียวเหยียนมายังภูมิภาคพายัพแบบไม่ได้กำหนดจุดหมายชัดเจนทำให้พวกของเซียวเหยียนออกจากประตูห้วงอากาศที่บริเวณตอนเหนือของภูมิภาคพายัพ ซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของพรรคสิงห์ยมโลกเซียวเหยียนจึงนำผู้แกร่งกล้าทุกคนเดินทางต่อทันที โดยระหว่างทางเซียวเหยียนได้จับตัวคนจากพรรคสิงห์ยมโลก มาเค้นถามสถานการณ์ก็พบว่าตอนนี้เขตอิทธิพลของภาคีเหยียนเหลือแค่1 ใน 3 ส่วนเท่านั้น และภาคีเหยียนกำลังต้านรับการจู่โจมของพรรคสิงห์ยมโลกที่ด่านเซียนหงที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก่อนเข้าสู่จักรวรรดิเจียมา ทำให้เซียวเหยียนรีบนำเหล่าผู้แกร่งกล้าเร่งเดินทางไปยังด่านเซียนหวงทันที ซึ่งระหว่างเดินทางผู้อาวุโสของหอดาวตกได้เล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า ขุมกำลังของพรรคสิงห์ยมโลกหากรวมคนจากตำหนักเจตพูดจะมีผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธมากกว่า30คนในจำนวนนี้มีเซียนยุทธ8ดาว4คนเซียนยุทธ6-7ดาวอีก4คน ส่วนภาคีเหยียนมีผู้แกร่งกล้าระดับเซียนยุทธเพียงแค่10คนเท่านั้น ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็มีสีหน้าเคร่งเครียดทันที ทางด้านด่านเซียนหวงตอนนี้พรรคสิงห์ยมโลกได้นำกองทัพขนาดใหญ่เดินทางมาไปชิดด่านและเตรียมบุกจู่โจมเข้ามา ทำให้ชัยหลินราชาน้ำแข็งไห่โปตงกู้เหอประธานฝ่ามาเซียวติ่งและเซลลี่ได้นำเหล่าผู้แกร่งกล้ามาเตรียมต้อนรับ โดยชัยหลินซึ่งเป็นผู้นำของภาคีเหยียนแทนเซียวเหยียนในตอนนี้ได้ยืนอยู่หน้าสุดของขบวนทัพเพื่อเตรียมเข้าต่อสู้กับเหล่าผู้แกร่งกล้าจากพรรคสิงห์ยมโลก ไชหลินมองดูเซียวเซียวบุตรสาวของนางซึ่งตอนนี้อายุราว 4-5 ขวบด้วยแววตาเศร้าหมองก่อนจะเข้าไปกอดเซียวเซียวแล้วสั่งความกับเซียวอีเซียนว่า หากด่านถูกตีแตกให้เซียวอีเซียนช่วยพาเซียวเซียวหลบหนีไปด้วย ซึ่งเมื่อเซียวติ่งและเซียวลี่เห็นภาพนี้ก็ต่างถอนใจก่อนบอกชัยหลินว่าหลายปีที่ผ่านมาชัยหลิน ได้เสียสละเพื่อเซียวเหยียนมามากมาย ดังนั้นหากรอดพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้จะให้ชัยหลินแต่งเข้าตระกูลเซียวอย่างเป็นทางการ ซึ่งเมื่อชัยหลินได้ฟังก็นึกถึงเซียวเหยียนขึ้นมา แต่เมื่อตั้งสติได้ชัยหลินก็บอกทุกคนว่าตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเอาชนะศึกตรงหน้านี้ให้ได้ก่อน จากนั้นไม่นานซื่อเทียนประมุขของพรรคสิงห์ยมโลกก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับจอมฟ้าที่ 9 โดยซื่อเทียนได้บอกให้ชัยหลินยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ชัยหลินกลับปฏิเสธทันทีพร้อมกับสั่งการให้กองทัพของภาคีเหยียนเตรียมพร้อมจู่โจม จากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ผู้แก่งกล้ามากมายจากพรรคสิงห์ยมโลกได้พุ่งเข้าจู่โจมทันที แต่ด้านภาคีเหยียนก็ได้ใช้เกาทันยักษ์ขนาดยาวกว่า 20 ฟุตจำนวนมากยิงจู่โจมออกมาจากป้อมปราการของด่านเซียนหวงเพื่อต้านรับทันที ซึ่งแม้ว่าจะสามารถสกัดกั้นการจู่โจมจากพรรคสิงห์ยมโลกได้ในตอนแรก แต่เมื่อผู้แข่งกล้าระดับราชันยุทธและมหาราชันยุทธของพรรคสิงห์ยมโลกลงมือพร้อมกันจู่โจมใส่ม่านป้องกันของด่านเซียนหวง กอทันยักษ์กลับไม่สามารถทำอันตรายผู้แข่งกล้าเหล่านั้นได้มากนัก และสถานการณ์กลับเลวร้ายยิ่งขึ้นเมื่อจู่ๆเหล่าผู้แข่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธและระดับเซียนยุทธกว่า 30 คนของพรรคสิงห์ยมโลกได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับร่วมมือกันจู่โจมใส่ม่านพลังงานป้องกันของด่านเซียนหวง จนในที่สุด ม่านพลังงานป้องกันก็แตกทลายลง ทำให้ชัยหลินประกาศให้ผู้แข่งกล้าของภาคีเหยียนทุกคนเตรียมต่อสู้แลกชีวิตเพื่อปกป้องมาตุภูมิทันที จากนั้นผู้แข่งกล้าของทั้งสองฝั่งก็พุ่งตัวเข้าเข่นฆ่ากัน ด้านชัยหลิน ก็ส่งเซียวเซียวให้เซียวอีเซียน ก่อนจะขอร้องให้เซียวอีเซียนคุ้มครองเซียวเซียวให้ดี พูดจบชัยหลินก็พุ่งตัวออกไปบนอากาศก่อนจะประกาศท้าดวลกับซือเทียนตัวต่อตัวทันที ด้านซือเทียนก็หัวเราะด้วยความฮึกเหิมก่อนจะตอบตกลงรับคำท้าจากชัยหลิน หลังจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ด้านจอฟ้าที่ 9 ตอนนี้ก็มองดูสนามรบด้วยท่าทางพึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะยิ่งมีคนตายจากการต่อสู้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเก็บเกี่ยววิญญาณได้มากขึ้นเท่านั้น ด้านชิงหลินตอนนี้ได้เรียกผู้แก่งกล้าจากเนตรงูเขียวสามบุปผาออกมาต้านทานศัตรูที่ฝ่าแนวป้องกันเข้ามาในป้อมปราการ ส่วนเซลอีเซียนก็อุ้มเซลเซียวเอาไว้พร้อมกับสังหารศัตรูที่บุกจู่โจมเข้ามาตลอดเวลา แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่อเหล่าผู้แข่งกล้าระดับเซียนยุทธ3ดาวหลายคนของพรรคสิงห์ยมโลกได้ออกโรงบุกจู่โจมเข้ามาในป้อมปราการ ทำให้เซียนยุทธเทียนหัวนำผู้แข่งกล้าระดับเซียนยุทธของภาคีเหยียน ที่มีจำนวนน้อยกว่า พยายามเข้าต้านเอาไว้ พร้อมบอกให้เซียวอีเซียนรีบพาเซียวเซียวหลบหนี และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ